สวัสดีค่ะพบกับแพรได้รายการ Food Diary by CP กันอีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยแพรจะมาเอาใจคนชอบทานเมนูหมูดำหรือว่าคุโรบุตะ Lover ค่ะ และที่สำคัญนะคะ นอกจากความอร่อยที่แพรจะนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้แล้วเนี่ย แพรยังมีโปรโมชั่นและก็ของรางวัลอีกเพียบเลย ติดตามชมตลอดทั้งรายการเลยนะคะ และร้านแรกที่แพรจะมาแนะนำเมนูหมูดำคุโรบุตะนะคะ ก็คือร้านนี้เลย ยู แอนด์ ไอ Premium Suki Buffet ค่ะ นี่ค่ะ ขอเปิดกันด้วยเมนูนี้เลยคุโรบุตะภูเขาไฟค่ะ ซึ่งอย่างที่แพรเกริ่นไปนะคะว่าวันนี้เนี่ยแพรจะพาทุกคนมาชิมสุดยอดเมนูหมูดำคุโรบุตะค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยแพรก็เข้ามาอยู่ในร้าน ยู แอนด์ ไอ Premium Suki Buffet สาขา Central Festival Eastville เรียบร้อยแล้วค่ะ จุดเด่นของร้านนี้เนี่ยเขาอยู่ที่วัตถุดิบค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าวัตถุดิบของร้านนี้นะมีแต่ของพรีเมียมค่ะ มีทั้งของที่ import มาแล้วก็เป็นวัตถุดิบคุณภาพจากในประเทศเราด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะ ถ้าพูดถึง ยู แอนด์ ไอ เนี่ยทุกคนก็จะคุ้นเคยกับเมนูชาบูค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีให้เลือกน้ำซุปถึง เก้า น้ำซุปเลยนะ แต่ว่าที่แพรชอบส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นน้ำดำหรือว่าจะเป็นต้มยำมันกุ้งค่ะ เพราะว่าจะมีรสชาติที่เข้มข้นมากๆเลย แต่ว่าวันนี้นะคะ ยู แอนด์ ไอ เนี่ยเขามีอีกหนึ่งเมนูใหม่มานำเสนอค่ะ ซึ่งก็คือสุกี้ยากิน้ำดำค่ะ และที่นี่เนี่ยเป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวเลยนะคะ ที่มีหม้อสุกี้ยากิส่วนตัวแบบนี้ค่ะ นี่เลยนี่เลย เล็กกระทัดรัดน่ารักมากเลย ซึ่งเป็นหม้อต้นตำรับจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ โอเค พอพูดถึงสุกี้ยากิน้ำดำแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมาคู่กับเนื้อหมูคุโรบุตะค่ะ ซึ่งวันนี้นี่มีโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แพรขอเริ่มด้วยเมนูนี้ก่อนเลยนี่ เมนูนี้อลังการล้านแปดมากๆ เป็นเมนูหมูดำคุโรบุตะภูเขาไฟค่ะ ซึ่งก็จะเป็นหมูดำในส่วนของสันคอหมูค่ะ ตัวเนื้อหมูดำคุโรบุตะเนี่ยจะมีความแบบสีเขาจะสวยมากๆ สีเขาจะมีความเข้มค่ะ แล้วก็นี่เลยมันจะมีความฉ่ำวาวมากๆเลยคุณผู้ชม และถัดไปนะคะนี่เป็นเมนูนี้เลยค่ะ สันคอหมูดำคุโรบุตะบิ๊กบึ้มค่ะ มากันแบบบิ๊กบึ้มเลย บอกเลยว่าจานนี้กินเข้าไปนี่อิ่มท้องแน่นอนค่ะสำหรับใครที่ชอบแบบมันผสมหน่อยๆเนาะเนื้อก็จะมีความนุ่มมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นหมูคุโรบุตะสันนอกบิ๊กบึ้มค่ะ นี่บิ๊กบึ้มอีกจานหนึ่งแล้ว แต่ว่าไขมันน้อยหน่อยก็สำหรับคนที่แบบว่าชอบทานแบบเนื้อเน้นๆแน่นๆก็จะแนะนำเป็นเมนูนี้เลยค่ะ นี่แล้วถัดมานะคะบอกเลยว่าเมนูนี้เป็นเมนูโปรดแพรเลยค่ะ เพราะว่ามันคือหมูคุโรบุตะสันคอบิ๊กบึ้มเกาดาชีสค่ะ วัตถุดิบพรีเมียมแบบนี้ค่ะ แน่นอนเลยว่าเป็นหมูดำคุโรบุตะจากทาง ซี พี นั่นเองค่ะ นี่แล้วก็พักเบรกกับหมูสักแป๊บหนึ่งนะคะ มาที่กุ้งนี่เลย ซึ่งกุ้งตัวใหญ่ ๆ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ เป็นกุ้ง ซี พี Pacific ค่ะ ซึ่งเรามั่นใจได้เลยถึงความสดนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่เนื้อแน่นแน่นอนค่ะ ถัดมานะคะเป็นเมนูพรีเมียมในแบบเนื้อบ้างค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีให้เลือกหลากหลายมากๆเลย แต่ว่าที่แพรอยากจะแนะนำเลยเนี่ยก็คือเป็นเนื้อวากิวนี่ซึ่งลายสวยงามมากๆเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครที่ชอบกินแบบว่ามันๆนิดนึงนะ ก็จะเป็นเนื้อนี่เลยค่ะ เนื้อ short plate ค่ะ หรือว่าถ้าใครแบบชอบแบบชีสเหมือนเมนูหมูคุโรบุตะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแองกัสห่อเกาด้าชีสค่ะ และนอกจากวัตถุดิบหลักนะคะเราก็จะมีลูกชิ้น ยู แอนด์ ไอ ให้เลือกได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นชุดผักนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเดินไปตักได้ที่เคาน์เตอร์เองเลยค่ะ เอาละค่ะก่อนที่แพรจะมาชิมเมนูหมูดำคุโรบุตะที่อยู่ตรงหน้าแพรเนี่ยนะคะ แพรมีแคมเปญดีๆมาฝากค่ะ ซึ่งเป็นแคมเปญจาก ซี พี คุโรบุตะ Festival แปด ค่ะ ซึ่งง่ายๆเลยเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะ มาอิ่มอร่อยกับเมนูหมูดำคุโรบุตะที่ ยู แอนด์ ไอ ทุกสาขาเลยค่ะ ก็มีสิทธิ์เข้าร่วมแคมเปญเอาใจคนรักหมูดำค่ะลุ้นรางวัลสุดพิเศษด้วยนะคะ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาทเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งคุณผู้ชมนะคะ ร่วมแคมเปญนี้ได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ ซี พี คุโรบุตะ เฟสติวัล ดอท คอม นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแพรจะขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอาใบเสร็จเนี่ยไปลุ้นรับของรางวัลจากแคมเปญ ซี พี คุโรบุตะ Festival แปด ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมสำหรับเมนูสุกี้ยากินะคะ เขาก็มีวิธีขั้นตอนการทานด้วยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เปิดเตาด้วยความร้อนระดับ หก แล้วก็รอให้กระทะร้อนนะคะ แล้วก็นำหัวหอมใหญ่แล้วก็ต้นหอมเนี่ยใส่ลงไปผัดจนให้มันได้กลิ่นหอมค่ะ เราก็จะเทน้ำซุปสุกี้ยากิน้ำดำลงไป ประมาณพอเหมาะรอจนเดือดได้กลิ่นหอมของน้ำซุป แล้วถึงจะใส่เนื้อหรือว่าวัตถุดิบอื่นๆลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วพอเนื้อหมูเราสุกแบบนี้แล้ว เขาก็จะทานคู่กับไข่ไก่ค่ะ ซึ่งทาง ยู เอ็น ไอ เนี่ยเขาเลือกใช้เป็นไข่โมริทามะค่ะ ซึ่งสามารถทานดิบๆได้เลย ตัวเนื้อหมูดำเนี่ยมีความนุ่มค่ะ ชุ่มฉ่ำแล้วก็บอกเลยว่าหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ อยากจะสั่งเป็นชุดหมูดำคุโรบุตะกลับไปทานอร่อยๆที่บ้านเนี่ยที่นี่เขาก็มีเป็นชุดหม้อไฟไฮเทคกลับบ้านไปเลยค่ะ ซึ่งเขามีให้เลือก สาม เมนูนะคะ เป็นหมูดำคุโรบุตะ ซุปต้มยำ ซุปกระดูกหมูแล้วก็ซุปหม่าล่าค่ะ นี่แล้วมันง่ายมากๆเลยคุณผู้ชมคือ เพียงแค่คุณผู้ชมนะ ใส่น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำร้อนนะ น้ำอุณหภูมิปกติเลย เขาจะมีเป็น heat pack มาให้ค่ะ ซึ่งแกะแล้วก็ใส่เข้าไปข้างใน แล้วก็เทน้ำลงไปนะคะ แล้วก็เอาหมูกลับเข้าไปใส่แบบนี้ ปิดฝาไว้ สิบห้า นาทีก็ ready to eat แล้วค่ะ นี่แล้วนอกจากจะอิ่มอร่อยจากที่ร้านแล้วนะคะ ทาง ยู แอนด์ ไอ Premium Suki Buffet เนี่ยเขาก็ยังมีแบบ Take away กลับบ้านให้ไปอิ่มอร่อยทั้งครอบครัวได้เลยค่ะ ซึ่งนี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นชุดหมูดำคุโรบุตะค่ะ ซึ่งก็จะได้หลากหลายเยอะแยะแบบนี้เลย คุณผู้ชมสามารถเลือกน้ำซุปได้นะคะ นี่แพรเลือกกลับบ้านเป็นน้ำซุปต้มยำค่ะ แล้วก็จะมีเซตผักรวมให้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนี่เลย มีชานมไข่มุกกลับบ้านด้วยนะ ซึ่งสำหรับชุดนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ
ไส้กรอก บี เค พี อร่อยได้มาตรฐานฮาลาล
กลับเข้าสู่รายการ Food Diary by ซี พี กันต่อค่ะสำหรับร้านที่ สอง ที่เอาใจคนชอบหมูดำคุโรบุตะนะคะ คือร้านนี้เลย ร้านเขียงค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นร้านอาหารตามสั่งที่รสชาติจัดจ้านถึงเครื่องถึงใจค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะจัดเตรียมเมนูหมูดำคุโรบุตะอะไรให้แพรนั้น จะรสชาติจัดจ้านถึงเครื่องถึงใจจริงๆหรือเปล่า เข้าไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เกลจากแผนกพัฒนาผลิตภัณฑ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เกลคะเขียงเนี่ยคือเป็นร้านเหมือนร้านอาหารตามสั่งถูกไหมเอ่ย
ถูกต้องครับ
แล้วมันพิเศษกว่าร้านอาหารตามสั่งธรรมดายังไงคะ
ร้านเขียงครับเราจะใส่เครื่องที่ทั้งถึงเครื่องถึงใจครับทางร้านจะเน้นเป็นเมนูที่เป็นเมนูกะเพราครับ
ที่ร้านเนี่ยบอกว่าเน้นเมนูกระเพราแอบถามแทนคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่ากระเพราเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็จริงๆใบกะเพรานะครับจะมีสรรพคุณช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อด้วยนะครับ
อืมก็คือดีต่อสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เมนูที่อยู่ตรงหน้าแพรเนี่ยคือเป็นบอกเลยว่าเป็นเมนูขายดีของร้านนี้ดีกว่าซึ่งทางร้านเนี่ยเขาก็มีเมนูใหม่ด้วยเป็นเมนูนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับเป็นเมนูผัดฉ่าหมูคุโรบุตะครับ
อ่า
โดยเมนูนี้ก็จะใส่เครื่องเทศสมุนไพรทั้งกระชายเม็ดพริกไทยนะครับเพราะว่าสมุนไพรพวกนี้ช่วยในการขับลมแก้หวัดเผื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอาจจะช่วยเป็นอีกทางหนึ่งนะครับ
ค่ะ อ๋อแล้วหมูดำมาอยู่กับผัดฉ่าเนี่ยมันมันเข้ากันไหมคะ
เข้ากันครับเนื่องด้วยหมูคุโรบุตะเองครับมันมีความนุ่มแล้วก็มีความฉ่ำของตัวมันเองอยู่แล้วแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะพิเศษของมันครับก็จะทำให้เข้ากันได้อย่างดีครับ
ค่ะ เมนูถัดมาเนี่ยก็สำหรับคนที่อาจจะไม่ทานเผ็ดมาก
อันนี้เป็นข้าวหน้าหมูคุโรบุตะกับไข่ยางมะตูมครับซึ่งจริงๆเมนูเนี้ยที่เราคิดออกมาเพราะว่าเราทำเมนูเนี้ยให้สำหรับเด็กเพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยครับเราก็อยากให้ทุกคนสั่งเมนูที่ร้านเราจบในในร้านเดียวเพราะว่าอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ทานเมนูเผ็ดเราก็เลยเลือกเมนูเนี้ยครับที่คิดออกมาสำหรับ
อ่า อืม อืม ค่ะ
Family เพื่อคุณลูกอีกหนึ่งเมนูจะได้จบใน ในชุดเดียวกับที่ร้านเขียงครับ
ถัดมาเลยค่ะอันนี้ก็เป็นเมนูสำหรับน้องๆได้เหมือนกัน
ใช่ ก็เป็นหมูกระเทียมที่เรารู้จักกันทั่วไปเลย
ค่ะ แล้วก็ถัดมาอันนี้ค่ะสีสันจัดจ้านมาก
อันนี้คือกะเพราเครื่องในไก่ครับ วัตถุดิบตัวนี้ก็มาจากทาง ซี พี เหมือนกัน ใช่ครับด้วยคุณภาพของไก่จัดเมนูนี้ให้สำหรับสายคนที่รักเครื่องใน
ค่ะ อันนี้ถ้าให้แพรเดาน่าจะเป็นเนื้อไก่เบญจาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตัวนี้เป็นกะเพราไก่เบญจาครับ
แล้วความพิเศษของไก่เบญจาคืออะไรคะ
ก็ไก่เบญจาจะมีความฉ่ำของมันเองนะครับด้วยการเลี้ยงที่โรงเรือนปิดแล้วก็อาหารของมันก็คือข้าวกล้องนะครับซึ่งทำให้มีความฉ่ำมากกว่าไก่ปกติครับ
อื ม มันก็จะมีความนุ่มความอะไรกว่าเนาะโอเคค่ะแล้วถัดมาข้าวกระเพราไม่เนื้อ
ใช่ครับ ครับผม
คืออะไรคะ
ก็จริงๆตัวนี้เป็นเนื้อบดจากพืชครับแพนมีท
อื ม
ซึ่งก็จะมีส่วนประกอบทั้งหมดสามชนิดนะครับมีถั่วเหลืองมีข้าวแล้วก็บีทรูทครับ
ค่ะ อ๋อก็คืออันนี้คือเอาใจสายคนรักสุขภาพหรือว่าคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์หรือว่าจะเป็นมังสวิรัตินี่ก็คือแนะนำเมนูนี้เลย
ครับผม
ซึ่งนอกจากเมนูอาหารจานเดียวเนี่ยเราก็ยังมีเป็นเมนูทานเล่นด้วยใช่ไหมคะอันนี้คืออะไรคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะมีหมูยอนะครับกับขนมจีบหมูครับเอาไว้สำหรับทานเล่นระหว่างรออาหารครับ
อืม ค่ะ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเมนูเพราะว่าที่ร้านเนี่ยเห็นบอกว่ามีเมนูเยอะมาก
ใช่ครับที่ร้านก็มีเมนูประมาณสามสิบเมนูได้ครับ
แล้วสำหรับลูกค้าคนไหนที่ไม่สะดวกมารับประทานที่ร้านเนี่ยเห็นบอกว่าเรามีโทร Delivery กลับไปทานถึงบ้านได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสามารถสั่งทางช่องทาง call center Delivery หนึ่งสามเจ็ดหกได้เลยครับ
แล้วเขียงเนี่ยคือแอบถามหน่อยมีกี่สาขาคะ
ก็จริงๆตอนนี้มีมากกว่าเจ็ดสิบสาขาครับ
โอ้ก็คือทั่วกรุงเทพเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่เขียงสาขาไหนคะ
สาขาปตทเกษตรนวมินทร์ครับ
และที่ร้านนี้คือเปิดปิดกี่โมงคะ
แปดโมงถึงสองทุ่มครับ
อ่าเปิดตั้งแต่แปดโมงจนถึงสองทุ่มเลยเปิดให้บริการทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเปิดให้บริการทุกวันครับ
อ่านี่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาทานอาหารจานเดียวที่แบบว่าง่ายๆเรานึกถึงแล้วแบบโอ้เราจำรสชาติได้เลยแล้วที่นี่เนี่ยเขาเน้นเรื่องคุณภาพของวัตถุดิบนะคะแล้วก็ถึงเครื่องถึงใจแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่แก้วมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับเช่นกันครับ
ขอบคุณค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมขอเริ่มกันด้วยเมนูนี้เลยซึ่งบอกเลยว่ากลิ่นนี้เตะจมูกแพรมากๆอืมข้าวผัดฉ่าหมูดำคุโรบุตะค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมหมูคุโรบุตะนะคะมีความชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะแล้วก็เนื้อเนี่ยนุ่มๆค่ะ ข้าวหน้าหมูคุโรบุตะไข่ยางมะตูม สองเมนูนี้นะคะก็จะเป็นสองเมนูจากหมูดำคุโรบุตะที่แพรจะมาแนะนำคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะซึ่งทางร้านเขียงนะคะเขาก็ร่วมกับแคมเปญ ซี พี คุโรบุตะ Festival ครั้งที่แปดด้วยนี่เลยเพียงแค่คุณผู้ชมมาที่ร้านเขียงนะก็จะเห็นป้ายโฆษณาแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมง่ายๆเลยเพียงแค่กินอัพรับลุ้นก็คือคุณผู้ชมเนี่ยสั่งเมนูนะคะจากหมูดำ ซี พี คุโรบุตะไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดฉ่าหมูคุโรบุตะหรือว่าจะเป็นข้าวหน้าหมูคุโรบุตะไข่ยางมะตูมอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครบหนึ่งร้อยบาทนะคะก็รับไปเลยนะคะหนึ่งสิทธิ์เสร็จแล้วคุณผู้ชมเนี่ยก็อัพภาพใบเสร็จเพื่อรับของรางวัลพรีเมียมค่ะและที่สำคัญเนี่ยยังลุ้นรับของรางวัลใหญ่อีกด้วยถ้าหากคุณผู้ชมยังไม่เข้าใจนะคะว่าทำยังไงเดี๋ยวแพรสาธิตให้ดูค่ะนี่เลยเห็น คิว อาร์ code ตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะง่ายๆเลยสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ลิงก์มันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้ค่ะจากนั้นคุณผู้ชมแค่ลงทะเบียนร่วมสนุกนะคะลงทะเบียนตามขั้นตอนเลยและนี่เขาจะมีให้ถ่ายภาพใบเสร็จค่ะแล้วก็กดแล้วก็ถ่ายภาพใบเสร็จเสร็จแล้วก็ส่งไปในเพจเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะก็สามารถลุ้นรับของรางวัลใหญ่มูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทเลยค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบกันยายนนี้เลยค่ะก็อย่าลืมเข้าร่วมกับแคมเปญ ซี พี คุโรบุตะ Festival ครั้งที่แปดนะคะพรีเมียมทุกคำหอมฉ่ำได้ทุกที่ค่ะ
ใหม่อกไก่นุ่มกระเทียมพริกสดจาก ซี พี Delight แซ่บได้อีก ดูดีได้อีก
สำหรับร้านสุดท้ายนะคะ บอกเลยว่าเอาใจคุโรบุตะ lover อย่างแน่นอนค่ะ กับร้านนี้เลยคุโรบุตะ Bistro and Butchery ค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเขามีเรื่องราวแล้วก็มีจุดเริ่มต้นของหมูดำคุโรบุตะมาฝากค่ะ คุณผู้ชมบอกเลยว่าเป็นสวรรค์ของคนรักคุโรบุตะอย่างแท้จริงเลยค่ะ นี่แล้วตอนนี้แพรก็อยู่กับพี่เชฟเก่งค่ะ หรือว่า Executive Chef แล้วก็ยังเป็นผู้ดูแลของร้านนี้ด้วย
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพร
โอ้โห พี่เชฟค่ะทำไมคุโรบุตะมันเยอะแยะขนาดนี้คะ
ด้วยทางร้านเนี่ยต้องการเอกลักษณ์ของคุโรบุตะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทางเราเนี่ยก็สรรหาตัววัตถุดิบที่ดีที่สุด และเป็นคุโรบุตะล้วน เรียกว่าร้านเนี้ยเป็นสวรรค์ของคุโรบุตะ lover กันเลยนะครับผม
ร้านนี้คือไม่มีอย่างอื่นเลย นอกจากคุโรบุตะ
ใช่ครับ ตรงนี้จะมีแต่คุโรบุตะล้วนๆ
นี่แล้วพอเราเดินเข้ามาในร้าน สิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยบนกำแพงจะเป็นเรื่องราว แล้วก็จุดเริ่มต้นของหมูดำคุโรบุตะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็จะเป็น story ของคุโรบุตะ เริ่มต้นหมูดำคุโรบุตะของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมาจากการผสมข้ามสายพันธุ์ทั้งหมด สาม สายพันธุ์
อืม
มีหมูจีน
ค่ะ
หมูสยาม และก็พันธุ์เบิร์กเชียร์นะครับ ซึ่งจะเอาไปเลี้ยงไว้ที่พระราชวังวินเซอร์อยู่ที่ประเทศอังกฤษ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ส่งไปบรรณาการไปส่งที่ประเทศญี่ปุ่น
โอ้ ค่ะ
แล้วจากญี่ปุ่นเนี่ยเราก็นำมาพัฒนาต่อในประเทศไทย และจุดเด่นของมันเนี่ยมันมีความแตกต่างจากหมูดำคุโรบุตะที่นำเข้าจากญี่ปุ่น
อ๋อเหรอ
อ่ามีความนุ่มแบบคนละแบบกันครับผม
ค่ะ
อย่างอันนี้ก็จะมีความนุ่มจากเส้นใยกล้ามเนื้อที่มากกว่า
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นของคุโรบุตะญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะมีความลักษณะเหมือนเป็นความนุ่มจากมันแทรก เพราะฉะนั้นเรียกว่าคุโรบุตะของเราเนี่ยถ้าใครรักสุขภาพมากินเถอะครับ โอ้โหดีมาก
อ๋อ โอเค แล้วพูดถึงร้านนี้เนี่ย เรามีส่วนของหมูดำคุโรบุตะเป็นส่วนๆไป แล้วก็เลือกให้เชฟมาทำอาหารอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ก็จะเป็นลักษณะของ You Hunt We Cook นะครับคุณเลือกมาเราปรุงให้
ค่ะ
จะเป็นส่วนที่คัดสรรมาจากคุโรบุตะ ส่วนที่นุ่มที่สุด อร่อยที่สุด อันนี้ก็เชฟเป็นคนคัดมาเองกับมือเลย
ค่ะ
อยากจะเป็นสเต็ก อยากจะเป็นเทปปันยากิ หรืออยากจะเป็นเมนูอื่นๆแปลกๆทั่วไป บอกเชฟ เดี๋ยวเชฟจัดให้
โอเคเอาละค่ะแม้พูดถึงแล้วแบบว่าน้ำลายไหลเลยเรามาพูดถึงเมนูตรงหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะงั้นเราเริ่มกันด้วยเมนูนี้ก่อนเลยดีกว่าเป็นแบบว่าเมนูเบาๆสลัด
ครับ อ่าก็จะเป็นตัวสลัดซีซ่าสลัดเนี่ยครับเพียงแต่ว่าความพิเศษของมันเนี่ย เชฟใช้เบคอนจากหมูดำก็จะเป็นเบคอนที่มีความหอมกว่าปกติทั่วไป
อือหือ
ส่วนมาที่สองเชฟแนะนำเป็นเทปันยากิซึ่งนี้เชฟก็จะปรุงรสให้เป็นลักษณะสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็เสิร์ฟคู่กับวาซาบิแล้วก็เลมอน
โอ
นะครับผมแล้วก็จะมีซอสพอนสึถ้าปกติเวลาเราไปกินตามร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยบางทีจะเห็นเป็นเตาย่างอย่างนี้ใช่ไหมครับ
้ ค่ะ
ด้วยความพิเศษของคุโรบุตะของเราเนี่ยมันสุกง่ายเพราะฉะนั้นเชฟจะเลยจะพยายามทำให้มันเสร็จเร็วที่สุดเพราะนั้นเชฟก็จะมาหั่นเป็นเต๋าแล้วเพื่อหมักอ่าแล้วค่อยมาอ่าปรุงประกอบในการผัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็ถ้าสมมุติลูกค้ามาที่ร้านเนี่ย บางทีก็อาจจะเห็นเชฟเล่นไฟเผาร้านอะไรกันบ้างนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเมนูนี้เลยครับผมบางทีคิ้วเชฟก็หายบ้างวันละข้างสองข้างครับผม
สุดยอดเลยค่ะโอเคค่ะถัดมาเลยค่ะ
อันนี้จะเรียกว่าโทมาฮอก
โทโมฮอคสันนอก
สันนอก ใช่ครับจะทำมาจากสันนอกแล้วเราก็เอามาเสิร์ฟกับตัวผักย่างแล้วก็ตัว potato wedge อีกหนึ่งเมนูที่เรียกว่าทางร้านแนะนำเลยนะครับก็เป็นซี่โครงบาร์บีคิวจากหมูดำนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าถ้าไม่เปื่อยนะฮะ มาบอกเชฟได้เลยหลุดล่อนแน่นอนครับผม
โอเคแล้วถัดมาเป็นนี่เลยพี่บิ๊กบึ้มของเรา
โอ้โหอันนี้ signature ที่เรียกว่าลูกค้าสั่งล้นหลามมากครับก็จะเป็นขาหมูเยอรมันจากคุโรบุตะครับผมเชฟรับประกันเลยว่ากรอบยิ่งกว่าแคบหมูและเนื้อข้างในเนี่ยยังมีความนุ่มชุ่มฉ่ำจะไม่แห้งเหมือนทั่วไป
ค่ะ อ๋อฮะ อื มค่ะแล้วก็เมนูจานเดี่ยวอีกจานหนึ่ง
ครับผมสำหรับเมนูอีกจานหนึ่งนะครับคุโรบุตะด้งถ้าลูกค้าไปทาน
ค่ะ
ร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วเคยเห็นพวกโอยาโกะด้งที่เรียกว่าข้าวหน้าไก่กับไข่นี่เลยครับเชฟเอามาประยุกต์ให้กลายเป็นตัวคุโรบุตะผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดีครับผม
อ่า นอกจากที่เป็นแบบว่า main course แบบนี้เขาก็ยังมีเป็นข้าวจานเดียวเผื่อใครที่แบบมาช่วงกลางวันเนาะ
ใช่ครับเหมือนรีบๆมาเอ้ยต้องรีบกลับไปทำงาน
ค่ะ
มาเลยครับเรามีกะเพราหมูดำครับผมพร้อมเสิร์ฟรสชาติเป็นแบบโบราณด้วยเรียกว่ากะเพราหมูโบราณกันเลยทีเดียวนอกจากนั้นถ้าสมมุติมาเป็นปาร์ตี้นะครับ
อือหือ ค่ะ นี่ ค่ะ
เรายังมีเซตเป็นชาบู
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นลักษณะเหมือนปรุงรสให้เป็นลักษณะน้ำซุกิยากิแบบสไตล์ญี่ปุ่นมีหวานมีเค็ม
ค่ะ
และเสิร์ฟคู่กับตัวคุโรบุตะสไลด์ซึ่งเราจะมีอยู่ให้เลือกสองส่วนนะครับก็มีสันคอแล้วก็ตัวเบคอน
ค่ะ
roll ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกจำนวนกรัมของตัวหมูเนี่ยที่จะให้สไลด์เนี่ยได้
แล้วพี่เชฟคะเห็นว่าพี่เชฟเนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยสำหรับแฟนๆรายการ Food Diary by ซี
อ๋อ
พี ด้วยกติกาเป็นยังไงบ้างคะพี่เชฟ
ครับก็เป็นกติกาง่ายๆนะครับสำหรับลูกค้าก็คือเข้ามากดไลค์ทางเพจของ
ค่ะ
Food Diary by ซี พี แล้วก็กดไลค์เพจของตัวร้านอาหารคุโรบุตะ Bistro and Butchery นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาแจ้งว่าดูจากรายการนี้ และทานครบ แปดร้อย บาท สิบ ท่านแรก มาเลยครับ เดี๋ยวเชฟแถมตัวซี่โครงหมูคุโรบุตะ อบบาร์บีคิวนี่ให้เลยครับ ต่อย้ำนะครับ ฟรีเฉพาะ สิบ ท่านแรกเท่านั้น
โอ้โห คุณผู้ชม แบบนี้ต้องรีบมาแล้วค่ะ นี่เลย รับไปเลยจานนี้ จานใหญ่มากๆ พี่เชฟคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ย เห็นแล้วหิวท้องร้องเลย อยากจะมาทานคุโรบุตะอร่อยๆแบบนี้บ้าง มาได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับผมสำหรับร้านนี้ก็จะตั้งอยู่ที่ ประดิษฐ์มนูธรรมแยกหนึ่งนะครับผมอยู่ตรงเส้นเลียบด่วนรามอินทราเลยครับ
ค่ะ อือหือ
สังเกตง่ายๆพอเลี้ยวเข้ามาปุ๊บก็จะเจอร้านเนี่ยอยู่ทางขวามือทันทีซึ่งก็มีที่บริการจอดรถเนี่ยกว้างขวางมาก
อืม ค่ะ
ก็อยากให้เชิญชวนกันมานะครับหรือถ้าเกิดงงสงสัยสามารถ search ใน Google Map เลยก็ได้ครับผม
อ่า ง่ายๆเลยเนาะ search เอาได้เลยที่ร้านนี้เปิดปิดกี่โมงคะ
ใช่ครับ
เปิดให้บริการทุกวันหรือเปล่าเอ่ย
สำหรับร้านนะครับก็จะเปิดตอน สิบโมงเช้าและปิดตอน สองทุ่มครึ่งนะครับส่วน
ค่ะ
จะปิดบริการทุกวันจันทร์ครับส่วนวันที่เหลือมาเถอะเชฟอยากเจอลูกค้าครับผม
อ่า มาได้ทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะคะ คุณผู้ชมโหสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เชฟมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับยินดีครับ
ให้ความรู้เรื่องหมูดำคุโรบุตะอย่างครบถ้วนจริงๆเลยค่ะ ก่อนที่แพรจะลงมือชิมเมนูคุโรบุตะที่อยู่ตรงหน้าแพรนะคะ ขอย้ำกับชาวคุโรบุตะ lover กันอีกรอบนะคะ ว่าอย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรมกินอัพรับลุ้นค่ะ กับแคมเปญ ซี พี คุโรบุตะ Festival แปด พรีเมียมทุกคำหอมฉ่ำได้ทุกที่ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี คุโรบุตะเฟสติวัล ดอท คอม นะคะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้แพนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ